มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะ
เย้ ค่ะกองใหญ่อีกแล้วค่ะ
กล่องใหญ่บึ้มเลย ส่งมาจากใครอ่านสิคะส่งมา
จากแมวค่ะ
ฮะส่งมาจากแมว ทำไมอะคะ
เขียนว่าแคท
ที่กล่องมันเขียนว่า
C A
cat อะ C A T cat
cat
เขาแค่เอากล่องของ cat cat เป็นยี่ห้อไอ้รถไถอะลูก รถตัก รถอะไรนะ รถดำอะไรพวกเนี้ย Caterpillar อะลูกหญิง พรหมพรพาณิชย์เกษม ทุ่งครุ กรุงเทพนี่เองค่ะ ตาม น้องพรหมพรขอบคุณนะคะ ส่งอะไรมาให้เด็กจิ๋วไม่รู้กล่องใหญ่มากเลย มันแข็งมันแข็งลูกเดี๋ยว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยขอบคุณนะคะที่แคร์ส่งมาให้น้องพิม
เดี๋ยวน้องพิมพ์ไปอยู่ห่างๆคุณแม่ ไม่ใช่แคทลูก
ไม่ใช่
แล้วเขาเขียนว่าแคร์อ่ะ
พี่พรหมพร กล่องยี่เขาเอากล่องอันนี้มาเฉยๆโอ้ ของเล่น
ตุ๊กตา
มีจดหมายมีจดหมาย
โอ้ย ตุ๊กตาค่ะ
โอ้โห มีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะมีอันนี้ด้วยเป็นอย่างนี้ค่ะเป็น
อะไรคะ สกุชชี่เหรอ
กระปุกกี้ค่ะส่วนอันนี้ค่ะมีขนมด้วย
อ่ะโอ้เดี๋ยวใจเย็นๆมีขนมด้วย
ขนมกล้วยนะคะมีตุ๊กตาแต่
เอ้ยเป็ดน้อยเอ้ยคุ้นๆนะเหมือนเคยได้นะ แล้ว
ยังไม่เข้าใจค่ะ
โอ๊ย
ขนม
กระเป๋าตังค์อะน่ารักจังเลยเป็นแมวดูสิ
กระเป๋าตังค่ะ
เดี๋ยวเปิดนี่ใส่ของได้
เปิดกระเป๋า
อุ้ยทำไมน้องให้มาเยอะอย่างเงี้ย
ตุ๊กตาค่ะน่ารักค่ะตาย นี่
กล้วยแดง
กล้วยสองอัน
เฮ้ยเดี๋ยวกล้วยมีแหลมๆด้วยคืออะไรอะลูก ปากกา ปากกากล้วยอะเดี๋ยว
ฮะ
นี่ ใช่ไหมนี่ไง ปากกาเขียนได้ป่ะเดี๋ยวแม่ลองเขียนที่กล่อง เอาไม่ใช่แม่เปิดผิดแม่เปิดมันออกมาทั้งยวงเลย มันต้องดึงเฉยๆลูกแม่เปิดผิดแม่เปิดผิดแม่ไม่เคยใช้ อย่างนี้อย่างนี้ ไหนดูที่เขียนได้ไหมเขียนได้เป็นปากกาจริงด้วยลูก ปากกากล้วยแล้วมีอะไรอีกเต็มเลยนี่อะไร
อันนี้ตารางไข่ดาวนะคะ
นี่น้องพิมพ์ปากกากล้วยยังไม่หมดค่ะคือปากกากล้วยนี่เยอะมาก
คิตตี้
อะไรนะคะ
เป็นหน้าของคิตตี้
มาของคิตตี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ทุกคนว่าคิตตี้เป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีชมพ
ไม่ใช่หรอก ไมู่ใช่มั้งลูก
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือกระดิ่งหมี
อันนี้อะไรอะลูก
ส่วนอันนี้ก็คือลูกโป่งสร้อยไง
เดี๋ยวเราต้องแกะมาดูว่าคืออะไรอีกทีอันนี้แมวแมวน่ารัก
อันนี้ก็คือแมวค่ะเป็นแมวทำหน้าจุ่มไปในโบ
อุ้ย นี่ ข้าวปั้นเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ มากิอะไรมากิอะป๊าป๊าชอบกิน
ขอกินนะคะ
คลิปเนียโลค่ะ
เออแค่นี้มันโลอันนี้อะไรอะ หมีครับเอ้ยก็ใช่กระต่ายครับ ใช่ไหมกระต่ายครับ
ก็แต่ความนะไม่เคยกดค่ะ
อุ้ยนี่อะไรอะลูกอุ้ยอันนี้ ของชอบเลยที่น้องพิมพ์ทำไง คืออะไรนะ ที่แกะใช่ไหมแล้วเอาทรายโรยทรายสีแบบนี้
ไอ้ที่
มีรูปช้างกับรูปขอโทษกับรูปอ๋อชื่ออะไรนะคนเนี้ยมารุโกะจัง มีอุ้ยมีหลายอันเลยพิมพ์ตายแล้วทำไมพี่ให้เยอะงี้ มีเป็นบ้านด้วยบ้านเหมือนกันสองอัน
คราวนี้พี่ขอทำวันนี้แผ่นหนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่อ่านจดหมายเขาอาจจะมาบริจาคก็ได้ครับ
เขาบริจาคหรือเขาให้พิมพ์ยังไม่รู้เลยแม่ยังไม่ได้อ่านจดหมายอันนี้แก้มยิ้ม
ผมไม่ได้ให้น้องพิมพ์หมอยังเยอะขนาดเนี้ย
แก้มยิ้มแก้มยิ้ม ใช่แก้มยิ้มไหม
เดี๋ยวไป ผสมพบครอบครัวแก้มยิ้มที่เรืองแสง
อันนี้เขาเรียกไข่ขี้เกียจ
คืออะไรคะ
เป็ น character ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ไข่ขี้เกียจ รู้จักว่าป๊าป๊ากับพิมรู้จักเปล่าฮะ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
รู้จักค่ะ
ขอดูหน่อยสิคะ
มาจากญี่ปุ่นไข่ขี้เกียจเนี่ย อันนี้แล้วตรงนี้มันเป็นไข่ใช่ไหมแล้วนี่เป็นไข่แดงไง
อันนี้เป็น สติกเกอร์นะคะส่วนอันนี้
เดี๋ยวที่สำคัญเราต้องอ่านจดหมายน้องก่อน
เป็นสติกเกอร์สามเหลี่ยมค่ะ
แกะจดหมายค่ะ
คือน้ำพิมพ์นะ
เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะเขาให้พิมพ์หรือว่าเขาบริจาคแม่ยังไม่รู้เลยจากพี่ฟ้าทูน้องพริมโน้ต สวัสดีค่ะน้องพริม พี่ชื่อฟ้าค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พี่มาจาก IG to be squishy Facebook น้องฟ้าพรหมพรพี่ติดตามน้องพิมพ์มานานมากน้องพิมพ์น่ารักสุดๆเลยค่ะของบริจาคนี่ไง พี่เขาบริจาค
เด็กจิ๋วอดนะคะ
ของบริจาคตุ๊กตาเป็ดตุ๊กตาเป็ดอันไหนคะมาแยกมาตุ๊กตาเป็ดบริจาค ตุ๊กตากระต่ายสีแดง
ไหนอ่ะ
อันนู้นลูกนี่ ตุ๊กตากระต่ายสีแดง ตุ๊กตาหมีชมพู ชมพูอ๋อกระต่ายแดงอันนี้
อ่า
เอ๊ะ กระต่ายแดงกับชมพูอันนี้ก็กระต่ายนะไม่ใช่หมีแต่น่าจะเป็นอันนี้ละค่ะแล้วก็
มันจะเป็นนี้เหรอ
ตุ๊กตากบกบก็บริจาคลูกกบ กล้วยปากกา5แท่ง
เด็กจิ๋วอดนะคะ
กล้วยมีหน้ามีเยอะ1 2 3 4 5อ้าวแต่เขาให้มา6เขาบอกว่าบริจาค5แท่งเดี๋ยวแม่แยกไว้ก่อนนะคะนี่ของบริจาคนะคะ
เขา
อันนี้เขาก็บริจาคค่ะน้องพิมพ์
ไม่ได้จริงๆค่ะ
ที่เหลือเป็นของน้องพิมพ์นะคะ ที่เหลือ
เย้ ได้อันนี้ด้วยเย้
บางอันมีหลายชิ้นให้แบ่งใจโลกับจาน่าด้วยนะคะโอเคป่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่พี่ไม่แบ่งนะ
อ้าวได้สิคะ
แบ่งทีต้องเยอะเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเจวันธรรมดาเฮโลเจน่ามาแล้วแบ่งเล่นอย่างบ้านอย่างเงี้ยมันมีซ้ำมาลูก ฝากบอกเดี๋ยวนะฝากของขวัญย้อนหลังให้ใจโลด้วยนะคะ ฝากของขวัญย้อนหลังวันเกิดใช่ไหมคะหมายถึงวันเกิดใจโลใช่ไหมคะสกุชชี่ปาวานหวังว่าจะชอบอ๋อนี่ก็ฝากให้ใจโล
อืมของเฮียโลค่ะลูก
เอ้ยของเฮโลสกุชชี่ปาวานเนี่ยเขาให้เฮโลโอเคไหมเป็นของขวัญวันเกิดเฮโล ทั้งแพงน่ารักใหญ่และหอม <laughs> แพงด้วยเดี๋ยวขอดมหน่อยนะคะ อ๋อมีกลิ่นอ่ะดมหอมไหมหอม
มันต้องผักอะค่ะ
โอเค โอเค นี่เรามาสรุปของน้องพิมพ์ได้อะไรบ้างคะเนี่ย